ผมมายืนอยู่ที่ ประตูโขงวัดท่าช้างน้อยนะครับหมู่ที่สิบตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์นะครับ ชุมชนคุณธรรมนะครับ วัดนี้เป็นวัด เจ้าท่านเจ้าคณะตำบลนะครับตำบลท่าช้างนะครับ นะวัดท่าช้างน้อยนะครับ เลขที่แปดสิบห้าหมู่สิบนะครับ แล้วผมจะพาท่านมา กราบวัดนี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ เชิญท่านมาทำบุญที่วัดนี้นะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็น ประตูโขงที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ท่านใดที่มีจิตศรัทธาอยากจะมาร่วมสร้างก็สามารถที่จะติดต่อ กับ ท่านหลวงพ่อ เจ้าวาดได้นะครับ เข้ามาด้านในนิดหนึ่งก็จะเป็นหอระฆังนะครับ หอระฆังเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีทุกวัดอยู่แล้วนะครับ เวลาตีกลองเพล นะครับ ก็จะนะครับบริเวณวัดโดยทั่วไปนะครับ นะครับเข้ามาด้านในนะครับใต้ต้นมะม่วงนะครับ ตรงนี้ ท่านที่ร้อนมานะครับก็ได้มาพักร้อนที่ใต้ต้นมะม่วงนี้นะครับเป็นต้นใหญ่ด้วยอากาศเย็นสบายดีนะครับ ผมจะพาท่านมากราบขอพร พระศิวลีนะครับซึ่งเป็นพระเอตทัคคะในทางโชคลาภนะครับ อ ขอพรจากท่านให้ข้าพเจ้าอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภด้วยเถิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระอุโบสถนะครับ พระอุโบสถที่ เป็นพระอุโบสถที่สวยงามนะครับน่าจะมีการปฏิสังขรณ์ทาสีใหม่บ้างนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวตำบลท่าช้างบ้านท่าช้างน้อยนะครับก็ได้ร่วม ทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ นี่ครับ ส่วนด้านนี้นะครับด้านขวามือของ หรือว่า ทางเข้า นะครับจะเข้าไปอยู่ขวามือผมนะครับก็จะมีพระสังกัจจายนะครับ ท่านใดที่อยากจะขอพรบูชาพระสังกัจจายก็ เทพเจ้าแห่งโชคลาภอีกรูปหนึ่งองค์หนึ่งนะครับเป็นพระอรหันต์อีกรูปหนึ่งนะครับ ก็มาขอได้ตรงนี้นะครับ ครับผมจะพาเข้ามากราบ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่รักษาปกปักรักษาพระอุโบสถหลังนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นพระอุโบสถที่ ใช้ประกอบพิธี ทำวัดสวดมนต์ ลงพระอุโบสถ และพิธีอุปสมบทบรรพชา นะครับ ด้านหน้าก็จะมี รูปพญานาคนะครับ เป็นประติมากรรมที่อยู่ ทุกที่ที่มีพระอุโบสถนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็น รูป พระพุทธรูปนะครับด้านบนนะครับ เรียงอยู่ด้านบนของ หน้าต่างพระอุโบสถนะครับ ครับดีใจกับพี่น้องชาวบ้านท่าช้างน้อยและก็ตำบลท่าช้างและ ชาวพุทธนะครับที่ได้ ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดีนะครับ วันพระวันศีลวันเจ้านะครับ ประเพณีบุญพระเวท บุญกุ้มข้าวใหญ่เฮสิบสองคลองสิบสี่นะครับ ก็ได้ร่วมกัน ทำบุญ ให้ทานรักษาศีลนะครับ และตรงไหนที่ เป็นมุม ที่ทางวัดกำลังก่อสร้างนะครับบอกกล่าวญาติโยมไป ก็ได้ร่วมมือร่วมแรงนะครับ ก็ถือว่า ท่านได้ ดูแลพระพุทธศาสนา นะครับ นะครับพิธีวางศิลาฤกษ์วัดท่าช้างน้อยตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันอังคารที่ยี่สิบ กรกฎาคมสองห้า สี่เจ็ดนะครับเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที นี่คือ วันเวลาพิธีวางศิลาฤกษ์นะครับ นะครับประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมานะครับมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ให้วัดที่มีชื่อในบัญชีท้ายประกาศนี้ได้รับ พระราชทานวิสุงคามสีมาตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนี้ และให้นายอำเภอท้องที่ปักหมายเขต ให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้นะครับประกาศณวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าห้าสี่ ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลตรีสนั่นขจรประสาท รองนายกรัฐมนตรีนะครับ วัดนี้ก็คือวัดท่าช้างน้อยนะครับเลขที่สี่สิบหกนะครับ อำเภอสว่างจังหวัดอุบลนะครับกำหนดก็กว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตรนะครับ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาฉบับประกาศทั่วไปเล่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองห้าห้าสี่ กองพุทธสถานสำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ตรงบริเวณนี้นะครับอาคารนี้เป็นศาลาการประเรียนนะครับ ใช้สำหรับ การ พิธีกรรม นะครับ ทอดกฐินทอดผ้าป่าวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ครับผมพาท่านเข้ามากราบ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลาการประเรียนนะครับวัดท่าช้างน้อยนะครับ ขอให้ท่านตั้งใจนะครับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่อยู่ภายในศาลาหลังเก่านี้นะครับ ซึ่งเป็นศาลาเก่าแก่มากนะครับ ท่านใดที่เห็นอยู่นะครับอยากจะช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับก็สามารถที่ จะแจ้งความจำนงได้นะครับ บริเวณนี้นะครับประกอบพิธีการงานต่างๆของพี่น้องชาวบ้านท่าช้างน้อยนะครับ ก็เป็นอาคารหลังเก่านะครับที่ยังใช้ประโยชน์นะครับ เชิญท่านมาทำบุญ ที่วัดแห่งนี้ได้นะครับ มุมด้านโน้นนะครับจะเป็นกุฏิท่านหลวงพ่อเจ้าวาดนะครับท่านเจ้าคณะตำบล ท่าช้างนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมุมห้องน้ำนะครับ ด้านนี้จะเป็น โรงฉันนะครับ ของวัดนะครับ ตรงทางนี้ก็จะเป็นประตูโขงเข้ามาอีกทางหนึ่งนะครับ ผมพาท่านมากราบนะครับ เจดีย์บรรจุอัฐิ ธาตุของหลวงปู่สิริกิติยานอดีตเจ้าอาวาสอดีตเจ้าคณะตำบลนะครับ ถ้าท่านเห็นอยู่ใน YouTube ในขณะนี้นะครับถ้าท่านมาที่วัดบ้านช้าบ้านท่าช้างน้อยนะครับ อย่าลืมมากราบนะครับ ครูบาอาจารย์ นะครับที่มีความสำคัญในการสร้างวัดพัฒนาวัดนะครับ นะครับมาตรงนี้นะครับ อย่าลืมมาถวายดอกไม้ธูปเทียน ถวายน้ำ นะครับบูชาครูบาอาจารย์นะครับ และเวลาทำบุญก็อุทิศถวาย หลวงปู่ด้วยนะครับ กุฏิ ที่ก่อสร้างมา ผมว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีนะครับ ซึ่งก็ยังไม่รื้อทิ้งนะครับ มาดูแล้วเป็นการรักษาสภาพ กุฏิที่ สร้างในยุคก่อนสมัยก่อนนะครับ นี่ก็คือ กุฏิที่ เก่าแก่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะรื้อทิ้งไปหมดนะครับแต่ว่าทางวัดก็ยังอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับ นะครับ ส่วนมาก ถ้าเป็นกุฏิเก่าแก่อย่างนี้นะครับ ต้นเสานะครับก็จะเป็นไม้ เนื้อแข็งนะครับ ทางวัดก็มีการ ก่อเทปูนโอบนะครับ ไม่ให้ปลวกขึ้น นะครับคนสมัยก่อนก็จะ ใช้ไม้ซะส่วนใหญ่นะครับ ปูนไม่ค่อยมีในสมัยก่อนนะครับ นี่คือชุมชนบ้านท่าช้างนะครับ มีท่าช้างนอกท่าช้างใหญ่ ท่าช้างน้อยนะครับ เป็นชุมชนใหญ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นคลอง น้ำนะครับ พี่น้องชาวบ้านท่าช้างก็ มีการทำนาปรังด้วยนะครับดูสิครับข้าว นะครับ นี่คือบ้านท่าช้างน้อยนะครับ บ้านท่าช้างน้อยก็ถือว่าเป็นชุมชนหนาแน่นพอสมควรนะครับ เนื่องจากประชากรก็เพิ่มมากขึ้น เรื่อยๆนะครับ แต่ละปีมีลูกมีหลานออกมานะครับ ก็เป็นชุมชนหนึ่งที่ มีอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ทำไร่ทำนาทำสวน แล้วก็นับถือพุทธศาสนานะครับ นับถือพระสงฆ์องค์เจ้านะครับ นี่คือชุมชนบ้านท่าช้างนะครับ วันนี้นะครับพามาดูชุมชนบ้านท่าช้างน้อยนะครับ บันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นประวัติศาสตร์ ให้ลูกให้หลานได้ดูความเจริญ ต่อแต่นี้ไป มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ